ราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาแปลกๆหน่อยนะครับก็วันนี้เป็นคลิปแจกโค้ด ROV นะครับสำหรับ EP 2 นะครับที่เคยลงช่องผมไปนะครับผมนะก็สำหรับหลายคนที่เป็นคนติดตามช่องผมนะครับผมก็รู้นะครับว่าทุกคนนะครับก็เล่นเกม ROV เหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะมาทำการแจกโค้ดครับแต่ผมไม่รู้นะว่าโค้ดเนี่ยที่ผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมอ่ะ ประมาณ 8 โค้ดนะครับว่าท่านผู้ชมได้ทำการ ใส่ไปแล้วหรือยังนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ใส่นะครับก็กดตามผมได้เลยนะครับตามในคลิปได้เลยนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะว่าไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมใส่ไปหรือยังนะครับแล้วก็บางอันผมก็ใส่ไปแล้วนะครับก็ผมก็ไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะก็โอเคนะครับก็มี8โค้ดนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาใส่ให้ดูเลยนะครับวันนี้นะก็โอเคนะครับก็ก่อนแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะก็เป็นโค้ดเกี่ยวกับลุ้น skin ลุ้นกล่องอะไรต่างๆนะครับก็นั่นแหละนะครับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับนะก็โอเคนะครับผมนะถ้าใครอยากเล่น ROV กับผมนะครับก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะ <laughs> ก็ rank อะไรก็พูดคุยกันได้นะครับผมนะก็อันนี้ก็เป็นคลิป EP 2นะครับนะสำหรับแจกโค้ดนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็ให้เรานะครับทำการมาตรงที่ไหนวะผมจำไม่ได้ละน่าจะไม่ใช่ดิไม่ใช่ไอ้ตรงกิจกรรมนะครับแล้วเลื่อนมาอันล่างสุดนะครับแลกไอเทมนะครับก็คืออ๋อไม่ใช่ดิ อันไหนกันแน่เนี่ย อันไหนครับนี่ ชนะแลกไอเทมนะครับก็คือแลกไอเทมโค้ดนะครับผมนะนั่นแหละนะครับแล้วก็ให้เรานะครับทำการคลิกตามผมเลยนะก็อันแรกนะครับโค้ดแรกก็จะเป็น C นะครับ D นะครับผมนะ แล้วก็C นะครับ R นะครับผมนะ แล้วก็ Z B Z นะครับผมนะแล้วก็ B P M นะครับ แล้วก็ S D นะครับ8นะครับ A A แล้วก็8นะครับก็โค้ดนี่นะครับถ้าใครยังไม่เคยใส่นะครับหรือว่าอะไรนะครับก็ลองเอาโค้ดนี้ไปใส่ดูนะครับนะถ้าได้อะไรก็บอกผมด้วยนะครับก็ยืนยันนะครับผมนะ ก็นี่นะครับก็คือแลกโค้ดสำเร็จนะครับสำหรับโค้ดอันแรกนะถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็ลองไปใส่ดูนะครับนี่นะครับผมก็ได้ทำการแลกมาเรียบร้อยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมให้เวลาแคปเลยนะครับผมนะแคปไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะแคปไปแคปไปนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวไปโค้ดที่2กันเลยนะครับวันนี้จะมีอยู่8โค้ดนะครับผมนะโค้ดที่2นะครับก็จะเป็น C นะครับ D นะครับแล้วก็ C T นะครับ Z B นะครับเฮ้ย B ใหญ่นะครับ B แล้วก็ Z นะครับผมนะแล้วก็ G นะครับ M นะครับ 5 A นะครับผมนะแล้วก็33แล้วก็ J F J นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะโค้ดตัวนี้นะครับก็ลองเอาไปใส่ดูนะถ้าใครยังไม่ได้เคยใส่อะไรนะครับก็กดยืนยันไปนะครับนี่ครับผมก็ยังไม่เคยใส่นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะก็แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าผมจะได้อะไรนะก็นี่เลยนะครับผมนะชิวๆนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ชิวๆยาวๆกันไปนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผม ก็แคปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชม ให้ดูกันเลยนะครับก็เป็นโค้ดตัวที่3นะครับผมนะก็เป็น C นะครับ D เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ C V นะครับ Z B Z นะครับ E R นะครับ S M นะครับ K D Q นะครับเอ้ย Q V H นะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็ลองแคปกันดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะยืนยันดูนะครับโอเคนะครับผมก็ยังไม่ได้ใส่นะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับก็มีอยู่ประมาณ8โค้ดนะครับผมนะก็ถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็แคปไว้เลยนะครับนะแคปไว้เลยนะครับผมมีเวลาให้ท่านผู้ชมแคปนะครับในส่วนของตรงนี้แคปไปเลยนะครับผมนะชิวๆครับพวกเราเล่น ROV ด้วยกันนะชิวๆไปเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะไปโค้ดที่4กันเลยนะครับผมนะโค้ดที่4นี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาใส่กันดูนะครับก็เป็น C เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ A นะครับแล้วก็ Q นะครับ A นะครับ Z นะครับ B Z นะครับ5 4 R J นะครับ แล้วก็ K นะครับ แล้วก็ C Q 9 แค่นี้นะครับผมนะให้ท่านผู้ชมทำการแคปเลยนะครับผมนะแคปไว้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะผมขอกดยืนยัน อ้าวโค้ดไม่ถูกต้องนะครับนะโค้ดไม่ถูกต้องเดี๋ยวผมขอทำการเช็คแป๊บนะครับผมนะก็ CA นะครับ Q A Z B Z 5 4 R J R J แล้วก็ 7K ครับผมลืมไปนะครับขออภัยด้วยนะครับ 7J นะครับผมนะ 7J K C Q โอเค ก็แลกโค้ดสำเร็จนะครับผมนะแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมผิดที่ผมเองนะครับเมื่อกี้นะผมพิมพ์ผิดก็แคปไว้เลยนะครับผมนะสำหรับโค้ดตัวที่4ใช่ไหมใช่ละตัวที่4นั่นแหละเดี๋ยวผมก็ลืมอีกนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสำหรับโค้ดตัวที่5กันเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมแคปแล้วใช่ไหมถ้าแคปแล้วผมจะได้ลบแล้วนะแล้วก็ทำการมาตัวที่5นะวันนี้แจก8โค้ดเลยนะผมนะก็เอามาให้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยแบบได้นะครับผมนะก็ลองเอาโค้ดตัวที่ผมมาแจกเนี่ย มาให้ท่านผู้ชมเนี่ย เอาไปใส่ดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะก็ช่วยคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ด้วยนะว่าถ้าได้อะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าได้อะไรนะครับนะผมไม่รู้นะครับว่าจะได้เกลือหรือเปล่านะ ถ้าได้เกลือนี่คือแบบร้องไห้เลยนะ โอเคนะครับก็ลองแคปกันดูนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะแคปเลยนะครับผมนะ ผมยืนยันแล้วนะ โค้ดไม่ถูกต้องอีกละผมน่าจะพิมพ์ผิดนะครับผมนะก็ CAPNZBZW 476 DK นี่นะครับผมนะก็เป็นโค้ดอีกอันหนึ่งนะครับผมนะโค้ดที่ 5 แล้วเนาะ โค้ดที่ 5 แล้วนะครับผมนะก็นี่นะครับ นี่เลยกดยืนยันนะครับ แลกโค้ดสำเร็จนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับส่วนโค้ดของอันนี้นะครับก็ลองแคปไปเลยนะครับผมนะถ้าใครยังไม่ได้นะครับผมนะแคปไปกันเลยนะครับผมนะชิวๆนะครับโอเคนะครับผมนะก็โค้ดตัวนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับผมนะแล้วก็เราไปโค้ดตัวที่ 6 กันเลยนะครับก็ C นะครับ A นะครับ P นะครับ O นะครับแล้วก็ Z นะครับ B นะครับ Z นะครับ T E M นะครับ H P นะครับ J 6 แล้วก็ V นะครับผมนะ ตัวโค้ดตัวนี้เลยนะครับผมนะก็ลองแคปกันเลยนะครับผมนะอ้าวโค้ดไม่ถูกต้องอีกแล้วโอ้ผมลืมอีกแล้ว เมื่อไรเนี่ย V นะครับแล้วก็ Q นะครับผมนะ ลืมนะครับผมนะขออภัยด้วยแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมนะก็นี่แหละนะครับผมนะแคปไปเลยนะครับแคปตรงนี้ไปเลยแคปเลยนะครับผมนะแคปหน้าตอนนี้เลยนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะที่แบบว่าพิมพ์โค้ดผิดนะครับเมื่อกี้ลืมไปนะครับเร่งไปหน่อยนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปโค้ดตัวที่ 7 กันเลยนะครับก็ C นะครับ A นะครับ P R นะครับ Z นะครับ แล้วก็ B นะครับแล้วก็ Z นะครับแล้วก็ T B R M นะครับ F J J F U นะครับผมนะโค้ดตัวนี้เลยนะครับผมนะกดยืนยันไปนะครับผมนะชิวๆแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมนะแลกโค้ดสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ชิวๆเลยนะครับนะโอเคนะครับก็โค้ดมี7โค้ดนะครับไม่ใช่มี8นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยครับก็เป็นกล่องอันแรกนะ กล่องตัวนี้นะครับเป็นกล่องของ อิลูเมียนะครับผมนะก็ลุ้นรับ skin อิลูเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะก็กดเปิดไปเลยนะครับผมนะได้ skin ฮีโร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับชิ้นส่วนนะครับลุ้นรับ skin ถาวรนะครับ again แล้วก็ off อะไรเนี่ย เฮ้ยกล่องตำนานวูคองนะครับผมนะ ก็นี่เลยนะครับผมนะกล่องตัวนี้นะครับนี่กล่องตำนานวูคอง แล้วก็กล่องตัวที่3นะครับเป็นกล่องนักล่าปีศาจนะครับลุ้นรับ skin ถาวรนะครับผมนะโอ้โหหลายๆ skin เลยนะครับ แล้วกดไปนะครับได้เพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องคนทรยศนะครับผมนะ เปิดเพื่อลุ้นรับนะครับฮีโร่ถาวรนะครับผมนะ skin อะไรต่างๆนะครับมีซูก้าอะไรด้วยนะครับก็กดไปนะครับ ได้เพชรนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ ไอศครีมมะนาว แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเอฟเฟกต์วาร์ปไอศครีมนะครับผมนะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเอฟเฟกต์เวฟเอ้ยเวฟ วาร์ปครับผมไม่ใช่เวฟก็โอเคนะครับผมนะเรียบร้อยนะครับผมนะ แค่นี้จบนะครับผมนะก็ลองเอาโค้ดไปใส่กันได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะถ้าใครได้อะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ด้วยนะครับว่าจะได้เกลือเหมือนผมหรือเปล่านะเพราะว่าผมได้เกลือนะครับผมได้เอาไปกินเลยเค็มเลยนะครับผมนะเกลือก็โอเคนะผมนะฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น EP 2นะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกัน